มารับเพื่อที่จะได้
ครับท่านผู้ชมครับใครอยากจะทำบุญนะครับ
ทาง คุณกลุ่มสตรีแม่บ้าน ช่วยเคลียร์สถานที่นะครับ
ใครอยากจะทำบุญถ้าใส่ไปในบาตรนี้
เดี๋ยวจะได้เป็น
เสร็จแล้วก็จะนำไปถวายวัดนะครับนี่
ฟ้อนหน้า
เป็นความสามารถ
ขบวนแห่นาค
พิเศษอย่างหนึ่ง
นะครับไม่ต้องกลับบ้านกันแล้ววันนี้
เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับ
แห่ทั้งวัน3 ชั่วโมง
ทีนี้ก็ เดิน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 ครับ
แล้วค่อยกลับไปพักผ่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
ต่อยอดบุญนะ
ที่
เนี่ยแตกเลย
ทางคณะ ตัวแทนท่านใดลืมนาฬิกาดิจิตอลนะครับ
ไม่ถือกระเป๋ามาไม่เป็นไรเซลฟี่ก็ได้
ลืมนาฬิกาดิจิตอลส่วนนั้นก็ทำการ
นี่
เคลียร์พื้นที่นะครับที่จะ
สาธุ
ไว้สำหรับประกอบสังฆกรรมในการบรรพชาอุปสมบทนาคงู
โอ้นี่อีกแล้วเดี๋ยว
นะครับ ก็ขอเชิญชวน
เนี่ย เอา
ให้ท่านได้อยู่ฉลองนาค โดยเฉพาะคณะผู้ที่เดินทางมา ในส่วนงานวันนี้นะครับก็ช่วย
สาธุ
ในส่วนของการเก็บกวาดทำความสะอาด บริเวณในโรงอุโบสถเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีเดี๋ยวช่วงต่อจากนี้วงดนตรีวงใหญ่
ไม่เขาทำให้ที่วัดนี่แหละ
ตัดหวายนะครับผมคุณลูกนิมิตนะครับผมและชุมชนหลัง
เอากล้องเซลฟี่สิ
ท่านใดเห็นลูกกุญแจ
นะครับผม
นะครับรถกระบะวีโก้
ขอบคุณนะครับผมทางพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมทำบุญนะครับผมร่วม
ให้ท่านได้ นำมาคืนนะครับเป็นของพระนะครับ เป็นของพระคุณเจ้า
โมทนาบุญ ร่วมกับพี่น้องแฟนๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็
เดี๋ยวมันจะเป็นบาปกรรม นะครับของทุกอย่างนะครับเอาแต่พอด
ราชรักษานะครับผมการจัดหาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ี นะครับอย่าเอาไปจนเกินดีเกินงามนะครับเพราะว่า
อุปสมบท
เอาไปแล้วเราต้องรู้ว่า
นะครับผมอยู่ 5 รูปด้วยกัน
ประโยชน์ใช้สอย
นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของ ทางด้าน
ประโยชน์ที่เราจะใช้
นะของ
นะครับ
พิชิตโทนอก
ผม ก็
นะฮะพิชิตโทนอกนะครับผมที่เป็น
ถือว่าเป็นคนที่สังเกตพอสมควรนะครับ
สปอนเซอร์หลัก
ในการที่จะ
นะครับผมจาก
ได้
คุณแม่
มีวัตถุมงคลในการที่จะ
คุณแม่แว่นนะครับผมคุณแม่หวันคุณแม่แว่นนะครับผมที่วันนี้ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องเรานะครับในบรรยากาศของรถแห่
ไว้สักการะบูชานะครับแต่ว่าของทุกอย่างนั้น มันต้องมีพิธี โดยเฉพาะของสิ่งสิ่งใดถ้า
กองพันโหอีสานสุริยพรซาวนะครับผมร่วมกับจักรพงษ์แบนในวันนี้นะครับผมแล้วก็
พระคุณเจ้านะครับ พระเจ้าพระสงฆ์ท่านไม่ได้ อนุญาต
เตรียม
เดี๋ยว
ไป
ความพร้อม
ไปนู่น
เป็นหนี้สงฆ์นะครับไปเป็นหนี้สงฆ์
ในช่วงแรกกันแล้วกันนะครับผมก็ให้ทางด้านของพี่นาคเตรียมตัวเลยนะครับผมก่อนที่จะได้อุปสมบทนะครับ
เป็นบาปเป็นกรรมนะครับแทนที่จะได้บุญได้กุศลก็ขอถือว่าต้องขอความร่วมมือนะครับเอาไปพอประมาณนะครับบอกทุกอย่างโดยเฉพาะ ได้ร่วมบูชา นะครับเพื่อที่จะให้เกิดเป็นรายได้ สำหรับการ
วันนี้จะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะครับผม
ทำนุบำรุงศาสนานะตอนนี้ก็คงจะปล่อยหน้าที่ให้กับหนุ่มบอยรถแห่ครับ3 ชั่วโมงครึ่งนะครับบอยเด้อ3 ชั่วโมงครึ่งจัดไป จัดไปจัดไป
เอาเรื่องนี้ มาร่วมสนุกกันนะครับผมวันนี้มีถ่ายทอดสดผ่าน เพจเฟซบุ๊กนะครับผมสุริยาพรซาวด้วยนะครับ ผม พี่น้องที่เสร็จจากภารกิจต่างๆแล้วนะครับผมก็วันนี้ได้บุญได้กุศลกันเต็มที่นะครับผมก็นำมีดใครมีมีดตัดหวายนะครับผมไปเก็บที่รถก่อนนะครับ ใครมีมีดตัดหวายเอาไปเก็บที่รถก่อนนะครับผมนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับผมกับรถแห่สุริยาพรซาวในวันนี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทดสอบระบบเสียงระบบซาวก่อนในช่วงแรกก็แล้วกันครับ
อยู่ฉลองนาคด้วยกันนะครับ ท่านใดที่จะร่วมนะครับ ตัดหวายนะครับบูชาหวายลูกเอกอยู่ที่ท่านอบต.สมพงษ์นะครับงานไปเลยบอยเด้อคนต้องอ่านแล้วเดี๋ยวมันสิครับ ที่ถือว่า สอง ถ้าท่านได้รับวัตถุ ครับถ้าท่านได้บูชานะครับวัตถุมงคลอันนี้นี่เป็น ฐานใต้ลูกนิมิตนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับตอนนี้นี่ท่านกำนันอุดมครับทำบุญร่วมกับทางวัดบ้านแปรงครับตอนนี้ คุณแม่ผู้ใจบุญใจกุศล
ตอนนี้พี่นาคก็ เตรียมตัวนะครับผมรถแห่ก็เตรียมความพร้อมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบระบบเสียงระบบ
ให้
sound ก่อนนะครับ ศิลปินบอยมัสวินครับเรียนเชิญที่บนรถแห่นะครับ
แม่บ้านท่านกำนันอุดมจ๋า มาร่วมทำบุญนะครับตอนนี้
ขออนุญาตลองไมค์ก่อนนะครับร้องได้เพลงเดียว
คุณแม่ ที่ ช่วยงานนี่บาทเทินหัวนะครับบาทเทินหัว
คนบ้าอะไรกินในห้องน้
จาก50กันเหนียว เพราะว่ามีกล้องถ่ายรูปที่จริงนะแกจะช่วย 500 นั่นแหละ
สวัสดีครับผมศิลปินบอยมัสวิน
พอดีหาตังค์น้อยไม่มี
เข้ามาจากพี่น้องบ้านแปลงของเรานะครับ
นะครับหาตังค์น้อยไม่มี
ร้องได้เพลงเดียวครับมีหมดแล้ว
ไหนๆจะเป็นหนี้อีก70 90เอา110 บาทถ้ากำนันอุดม เป็นหนี้นะครับในการทำบุญ
ทดสอบระบบเสียงระบบ sound ก่อนในช่วงแรกกับศิลปินพรซาว
110 บาท ทำบุญร่วมกันครับ ทำบุญร่วมกันไม่เอาครับถือว่ามีโอกาสได้ทำบุญกับ ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับเนื่องเป็นของขวัญปีใหม่ครับให้100คงได้ล้านกลับคืน
ความรัก ยามคุ้มเขียวใบมีฝนตก ตกใจกับน้องไปบ่ถึง งาน เจ้าสีนานวลของอายสิบ่ลืมไรหา
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เทือที่สองได้อบัดนี้ท่านผู้ใดรับโหขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้